สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมมหาราชอาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหาวิทยาลัยนเรศวรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรก โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวม สองพันสามร้อยห้าสิบสอง คนจากสองวิทยาลัย เก้า คณะ
กิจวิริยกิจ
มหาวิทยาลัยตกแต่งเวทีและแท่นรับพระราชทานปริญญาบัตรให้เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ของชุมชนสะท้อนความเป็นสถาบันการศึกษาที่สร้างองค์ความรู้เพื่อให้บัณฑิตเกิดความตื่นรู้จากอวิชชาทั้งมวลสร้างสรรค์เป็นผลงานที่งดงามสมพระเกียรติแสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรมหาวิทยาลัยนเรศวรนิสิตศิษย์เก่าตลอดจนประชาชนในพื้นที่ตำบลท่าโพซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัย
ณัฐพลสิริ อารักษ์ปราบพรหม ปริญญา
โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตเมื่อสำเร็จการศึกษาและก้าวเข้าสู่สังคมแห่งการทำงานย่อมจะต้องพบปะผู้คนที่หลากหลาย
ฉัตรชัยจอมจิต ชัยมงคลจินสา พันเอกณัฐพล
ทำให้ต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น คุณธรรมสำคัญประการหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีดังกล่าวได้แก่ความอ่อนน้อมถ่อมตนผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นคือผู้ที่ตระหนักถึงตนเองตามเป็นจริงว่ายังมีความบกพร่องและความไม่รู้ในบางเรื่องบางสิ่งอยู่เป็นธรรมดาจำเป็นต้องทำตัวให้พร้อมที่จะเรียนรู้จากผู้อื่นเพื่อพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้บุคคลผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนจึงเป็นผู้มีสัมมาคารวะประพฤติปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพให้เกียรติไม่โอ้อวดยกตัวหรือกล่าวโทษลบหลู่ผู้ใดทำให้เป็นที่รักใคร่เมตตารวมทั้งได้รับความร่วมมือสนับสนุนและความช่วยเหลือเกื้อกูลโดยเต็มใจยินดีจากทุกคนทุกฝ่าย จึงขอให้บัณฑิตพึงพิจารณาและตั้งใจพยายามฝึกฝนอบรมตนเองให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นปกตินิสัย เพราะนอกจากจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเป็นไปด้วยดีแล้วยังจะมีส่วนช่วยให้สังคมเกิดความสมานฉันท์หลีกเลี่ยงความบาดหมางขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นระหว่างกันได้อันจะอำนวยประโยชน์แก่การปฏิบัติหน้าที่การงานของแต่ละคนตลอดจนการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญมั่นคงอีกด้วย เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารสิรินธรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรทรงเปิดแพรคลุมป้ายศูนย์พัฒนาลักษณ์เป็นสถานรักษาแก้ไขและฟื้นฟูภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความผิดปกติของศีรษะและใบหน้า สภามหาวิทยาลัยนเรศวรมีมติให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้ป่วยในเขตภาคเหนือตอนล่างเข้าถึงการรักษา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานนามว่า ศูนย์พัฒนาลักษณ์หมายถึงศูนย์ซึ่งเสริมสร้างลักษณะอันเจริญพร้อมทั้งพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ป้ายชื่อพระราชทานเพื่อความเป็นสิริมงคล และเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงาน สิบ ปีของสถานรักษาแก้ไขภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความผิดปกติของศีรษะและใบหน้า เกิดขึ้นจากความร่วมมือของคณะแพทยศาสตร์และคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรมีทีมผู้เชี่ยวชาญสหวิทยาการกว่า ยี่สิบ สาขาวางระบบขั้นตอนและสร้างนวัตกรรมการดูแลรักษาตลอดจนฟื้นฟูผู้ป่วยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยผู้ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีภารกิจด้านบริการวิชาการและวิจัยเพื่อหาทางป้องกันรักษาและฟื้นฟูด้วยโครงการต่างๆจัดประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยเข้าร่วมประชุมวิชาการทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงสร้างเครือข่ายการดูแลรักษาผู้ป่วยจัดตั้งคลินิกทีมสหวิทยาการปากแหว่งเพดานโหว่แบบครบวงจร One Day Service จัดโครงการ Cleft Family Day แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้ปกครองและผู้ป่วย โครงการพัฒนาระบบ Smart Cleft Care เพื่อพัฒนาโปรแกรม Thai Cleft Care Plus ใน mobile Application จัดตั้งกองทุนเพื่อผู้ป่วย รวมทั้งจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเครื่องโมบีสแกน อุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยีการสแกน ช่วยวิเคราะห์โครงสร้างและการทำงานของร่างกาย และเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติแบบเคลื่อนย้ายได้ เพื่อประโยชน์ด้านการวางแผนการรักษา และคาดการผลการผ่าตัดได้แม่นยำมากขึ้น ช่วยคืนรอยยิ้มใหม่ให้คนไข้ คืนรูปลักษณ์ใบหน้าที่ใกล้เคียงเป็นปกติ และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสมบูรณ์มากที่สุด ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับได้ทอดพระเนตรการขับร้องเพลงยิ้มสู้ ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ขับร้องเป็นเด็กที่เข้ารับการรักษาภายในศูนย์ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้า วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จออกณวังรื่นฤดี ประธานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าดังนี้ นายเชื้อพรรังควรเลขาธิการมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์นำนักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันการแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นประถมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เฝ้ารับประทานถ้วยรางวัลประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ และนักเรียนที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองระดับชั้นประถมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เฝ้ารับประทานโล่รางวัลประธานพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน นายปัญจพลบุญบณีชัยกุลหัวหน้ากลุ่มงานสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดานำนางกัญญาคู่กระสัง รองผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีและนักเรียนผู้ชนะเลิศการแข่งขันเบญจมรัชราชาคุณานุสรณ์การแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชประวัติพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระปิยมหาราชและสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าระดับประเทศครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้ารับประทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ โอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้ครูผู้ฝึกซ้อมเฝ้ารับประทานเกียรติบัตรด้วย นางฐาปณีเตชะเจริญวิกุลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่ม บี เจ ซี Big C และคณะเฝ้าถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา
ที่เราจะ ชอบเป็นการพิเศษ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์มอบแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานสมัยบุญยงเจ้าหน้าที่ทหารพรานซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบยิงเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยทหารพราน สี่สี่หนึ่งหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และต่อมาได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่ศาลาริมทางหมู่ที่สามตำบลเตราะบอนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานสมัยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ห้า วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ห้าที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารซึ่งวัดรับผิดชอบโครงการนี้เพื่อให้ผู้รับผิดชอบผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการแสดงพระธรรมเทศนาเผยแผ่หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาทั้งยังเป็นการสร้างศาสนทายาทสืบทอดพระสัทธรรมให้ดำรงมั่นคู่สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเป็นสำนักเทศนาที่มีชื่อเสียงมาแต่ดั้งเดิมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีการเทศนาที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สำหรับโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้นทรงมีพระราชปณิธานในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงซึ่งจะสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเองและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจนแตกฉานและนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน การบำรุงพระสงฆ์ด้วยวิธีการนี้จะเป็นทางสำคัญที่จะเผยแผ่พระสัทธรรมได้ถูกต้องตามพระไตรปิฎก ประกอบกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจนี้สืบต่อมาเพื่อพัฒนาความรู้และคุณภาพพระสงฆ์ให้เป็นหลักทางใจของประชาชนให้พระสงฆ์เป็นประโยชน์ในสังคมไทยสืบไป องคมนตรีรับมอบเงินสนับสนุนการดำเนินงานมูลนิธิพระดาบสและโรงเรียนพระดาบส พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและนายจรัญธาดากาญสูตรองคมนตรีประธานที่ปรึกษามูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์ รับมอบเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดคอนเสิร์ตการกุศลสุนทราภรณ์หรรษาเพื่อพระดาบสที่โรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพ ซึ่งมูลนิธิพระดาบสร่วมกับมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมาคมนิสิตเก่าอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิพระดาบสโรงเรียนพระดาบสในการส่งเสริมการศึกษาแก่ผู้ด้อยโอกาสให้มีวิชาชีพเลี้ยงตนเองครอบครัวโดยไม่เป็นภาระของสังคมสามารถนำทักษะความรู้ไปประกอบอาชีพได้จริง รวมทั้งประชาสัมพันธ์ภารกิจและการดำเนินงานของมูลนิธิให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ
จากนั้นองคมนตรีร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวาระต่างๆอาทิการดำเนินงานของมูลนิธิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาทิการจัดงานลีลาศเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดจัดงานคอนเสิร์ต แปดสิบหก ปีสุนทรีสุนทราภรณ์ในโอกาสครบ แปดสิบหก ปีวันก่อตั้งวงดนตรีสุนทราภรณ์วงดนตรีเพลงไทยสากลแห่งแรกของประเทศ
ที่ปรึกษาของมูลนิธิสุนทราภรณ์นะคะ สิบเจ็ด ก็ได้เชิญวงสุนทรา
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ